ให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพา รวย แจ๋ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะ วันนี้รายการจากโคล่าหนึ่งปี
เออ
แปลแปลว่าอะไรอ่ะ
แล้วทำไมต้องพูดไม่ช้าด้วย
ก็ยังหนึ่งขวบใช่ไหม
อ๋อ
โอ้โหน่าสง
ต่อแตะต่อแตะนะคะเพื่อ
แตะอยู่นะ
ค่ะ
ฉลองครบรอบหนึ่งปีนะคะ
คะ
ของรายการแจ๋วแล้วก็เลยจะพาไปอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เท่ๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือพาไปเที่ยวบนเรือบรรทุกเครื่องบินรบจอร์จวอชิงตัน
โอ้โหเขามาจอดฉลองหนึ่งปีให้กับเราเลย
ค่ะ
ถูกต้อง
โอ้ย
ใช่โดยเฉพาะ
สมาพรไป
นี่ไง
เลย
นี่ไงวันนี้สมาพรก็แต่งตัวแบบเป็นทหารสุดฤทธิ์เลยพร้อมลุยแล้วนะคะ
ทหารไปเลย เขาทหารเรือไม่ใช่นี่ชุดออกแนวทหาร
ค่ะ
วิข้างบนข้างบนใจอย่างนี้เหมือนกันมีสีเขียวๆเออ
บกนะ เอาจริงเหรอจริงเหรอจอดเครื่องบินเนี่ยอยากเห็นนักบินแล้วล่ะไอ้ไอ้อะไรนะเครื่องมงเครื่องบินเนี่ยสนใจ
นักบินไง นักบินหล่อทุกคนค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะวันนี้ไหนๆก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วแจ๋วเนี่ยเที่ยวไทยกินในประเทศไทยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนคนไทยเพราะฉะนั้นวันนี้พากินปั้นสิบแบบไทยๆเป็นปั้นสิบไส้ปลาที่เขาบอกว่าอร่อยมากค่ะส่วนช่วงพารวยวันนี้หนุมานค่ะซึ่งเป็นศิลปะแบบไทยๆนี่นะคะเขาจะพาเรารวยได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ค่ะ โอ้โหน่าสนใจทั้งนั้นเลยเดี๋ยวช่วงหน้ามาฉลองหนึ่งปีกับแจ๋วค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะค่ะ
ใช่ค่ะเราไปเปิดโลกของอาหารอร่อยกันต่อดีกว่าค่ะ
เปิดโลกของกระเพาะอาหาร
ใช่ค่ะเช้าๆนี้อย่าเพิ่งทานอะไรหนักๆเลยนะเพราะว่าชีวิตยังอีกยาวไกล
เปิดกระเพาะ
แต่ทุกเช้าที่ผ่านมาก็หนักทั้งนั้นเลย
อันนั้นมันหิวแล้วอันนี้รองท้องกันด้วยขนมขนมที่เรียกว่าเป็นของว่างแบบไทยๆก็แล้วกันนะคะปั้นสิบค่ะปั้นสิบเจ้านี้เนี่ยต้องไปชิมต้องเป็นแจ๋วพากินเพราะว่าเขาประกาศตัวเองว่าเป็นปั้นสิบที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะตามไปชิมกันเลยที่ร้านเรือนแก้วค่ะ นี่ค่ะร้านเรือนแก้วนี่ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมตรงแยกท่านานะคะที่เราต้องไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาประกาศตัวเองเลยนะคะว่าเป็นปั้นสิบที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ยก็มีคุณเรือนแก้วพิทักษ์เผ่านะคะเป็นเป็นเจ้าของร้านนอกจากจะเป็นร้านขายของตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องแต่งบ้านประเภทเครื่องปั้นดินเผาแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีขนมปั้นสิบไส้ปลาที่เป็นสูตรตกทอดมาจากคุณย่านะคะปั้นสิบทั่วไปดิฉันก็ไปชิมแล้วแล้วก็อร่อยจริงๆด้วยนะคะอร่อยทั้งไส้อร่อยทั้งแป้งสงสัยว่าทำไมมันถึงแตกต่างจากที่อื่นนะคะก็ถามคุณเรือนแก้วคุณป้าเรือนแก้วบอกว่าของเราเนี่ยพอทำเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วเราจะไปเคลือบคาราเมลอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะแบบหวานกลมกล่อมนะคะปกติมันจะเป็นแป้งแห้งๆใช่ไหมข้างนอกแต่นี่แป้งที่นี่จะเป็นแบบใสๆมันๆเพราะว่าเขาเคลือบคาราเมลอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะตัวไส้เนี่ยก็จะใช้เนื้อปลาข้างเหลืองนะคะเป็นปลาตระกูลปลาทูทะเลเนี่ยคลุกเคล้าจนเป็นไส้ที่มีรสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าทำวันหนึ่งเนี่ยสี่ถึงห้าหมื่นชิ้นต่อต่อวันทีเดียวนะคะนอกจากไส้ไส้ปลาแล้วก็จะมีไส้หมูหยองไส้ไก่ด้วยที่กำลังทานอยู่นี่คือขนมโก๋ค่ะที่นี่เนี่ยข นมโกก็อร่อยอีกเหมือนกันนะคะ อร่อยที่สุดอีกเหมือนกัน
ไหนลองชิม
เพราะว่าปกติเราจะเป็นทานเป็นขนมโกแห้งๆทานแล้วจะค่อนข้างหิวน้ำใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยขนมโกเขาจะมีไส้ด้วยค่ะ
อร่อยที่สุดในโลก
ไส้ก็คือเป็นฟักเนี่ยนะคะ เชื่อมผัดกับหอมเจียว ตัวแป้งก็จะบางๆอร่อยดีนะคะ ปกติขนมโกทั่วไปจะไม่มีไส้ที่นี่ก็เลยจะอร่อยแตกต่างจากที่อื่น แล้วก็จะมีขนมอื่นๆ อีกขนมเทียนไส้เค็ม มีลูกหยีสดนะคะจำปาดะกวนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปแล้วก็ไปดูของตกแต่งบ้าน แล้วก็ไปหาทานขนมของว่างแบบนี้เป็นของฝากได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่กำลังทานอยู่นี้คือน้ำน้ำลอยดอกมะลิค่ะ เดี๋ยวนี้หาทาน
โอ้มันหอม
คืออยากทานหาทานไม่ค่อยได้นะ แต่ที่นี่เขามีบริการฟรีด้วย เพราะว่าร้านค่อนข้างใหญ่บางทีคนเนี่ยไปเดินดูของตกแต่งบ้าน
ร้อนนะเหนื่อย
มาชิมขนมแล้วร้อน พอแดดร้อนๆเข้ามามารินน้ำลอยดอกมะลิทานแล้วชื่นใจจริง
ชื่นใจ
ๆนะคะเขาปลูกเองแล้วก็เก็บมาลอยเองด้วยนะคะ
เราอย่าไปลอยเองนะคะอย่าไปซื้อตามตลาดนะระวังไอ
เขา
อืมใช่
สารเออ
ฉีดยาฆ่า
ใช่
น้ำยานี่นะคะ
แมลง
อันนี้ก็ต้องบอกว่า
อันนี้คือ
อืม
เด็ดจากต้น
เด็ดจากต้นแล้วก็
เออ
โอ้โหชื่นใจ
อบเองทุกวันทานแล้วชื่นใจทานเย็นๆชื่นใจจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ทานแบบนี้นะคะ ใครสนใจร้านนี้ค่ะ เปิดเวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไปกันที่ริมถนนเพชรเกษมตรงแยกท่านานะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ให้เบอร์มือถือไว้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
เก้าห้าหกหนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง เดี๋ยวคุยกับคุณป้าเรือนแก้วหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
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 นี่ชื่อร้านนี่เพราะมากนะดิฉันพอไปเจอเจ้าของร้านอ๋อเข้าใจแล้วเป็นชื่อเจ้าของร้านนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะเป็นชื่อเดียนตั้งแต่อยู่ใน ท้องแม่เลยนะคะ เพราะว่าพ่อตั้งใจว่าถ้าเป็นลูกสาวให้ชื่อเรือนแก้ว
ชื่อเรือน
คือตอนแรก
ค่ะค่ะ
แก้วด้วย
ดิฉันขับผ่านบ่อยแล้วก็เห็นว่าเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ตกแต่ง
ค่ะ
อืม
สวนเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในบ้านแต่เพิ่งทราบว่ามีขนมขายด้วย
ใช่ค่ะเดิม
ทำไมต้องมีขนมล่ะคะ
เดิมเนี่ยเราก็ขายของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนจริงๆเราเป็นผู้ส่งออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องปั้นดินเผานะคะส่งไปทั่วโลกนะคะทีนี้ตอนหลังเนี่ยเราก็มาเปิดเป็นลักษณะเป็นเอาท์เล็ตนะคะก็ขายของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนทั้งที่ของเราผลิตเองแล้วก็นำเข้าด้วยนะคะ
ค่ะ
พอลูกค้าก็จะบอกว่าเหนื่อยอยากจะทานอะไรบ้างหิวค่ะเราก็เลยว่าทำขนมที่เดียนมีฝีมืออยู่เนี่ยออกมาขายเล็กๆน้อยๆก่อน
หิวลูกค้าหิว อ๋อ
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าขนมเนี่ยจะนำหน้าของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนแล้วค่ะ
ตัวชูโรงเลย มันมีอยู่คำหนึ่งที่เราการันตีตัวเองเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยที่สุดในโลกทำไมคุณป้าเรือนแก้วการันตีคำนี้คะ
ค่ะ ก็กล้าพูดได้เพราะว่าเเราเนี่ยได้ชิมจากทั่วๆไปนะคะเดียนเป็นคนท่องเที่ยวนะคะต้องเ,
ค่ะ ค่ะ
เดินทางเยอะนะคะ ก็ได้ชิมไปทั่วๆแล้วก็พร้อมกับนำเวลาเราไป โชว์สินค้าที่ต่างประเทศนะคะไปโรดโชว์เราก็จะเอาทอฟฟี่เนี่ย หรือขนมของเราเนี่ยไปที่บูธนะคะให้ลูกค้าชิม
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็จะบอก โอ้โหอร่อยมากเลยไอ้ไม่เคยเจอเลยอย่างนี้
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นอร่อยที่สุดในโลก
ค่ะและบางครั้งที่เราส่งของออกไปในตู้เนี่ยนะคะในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะเราก็ยังใส่ขนมพวกนี้ค่ะแถมให้ไปด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าทั่วโลกก็จะประทับใจของเราค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ่าใครอยากจะไปชิมนะคะก็ไปกันได้เลยวันอังคารหยุดนะคะคุณผู้ชมนอกนั้นเปิดทุกวันเลยก็
ใช่ค่ะ
แจกกันเลยทีเดียว
อ้าวก็จะ
ถุง
เอาเลยค่ะ
พิสูจน์ไง
ละเท่าไหร่อะคะ
เอาเลยแกะให้ด้วยแกะให้ด้วย
ว่าอร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่า
อันนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงหนึ่งที่ร้านเนี่ยเราขายอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าบางครั้งเนี่ย พวก ผู้รับมาขายนะคะแม่ค้าที่เขารับมาขายสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะขายไปตามสถานที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
อาจจะค่าเช่าสูงก็จะขายสูง
ค่ะ
อ่าก็ลองหาดูกันแล้วกันนะคะขนมปั้นสิบอร่อยที่สุดในโลก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ร้านเรือนแก้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า ห้าศูนย์
หกหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งค่ะ
หนึ่งเออขออภัยขออภัยดิฉันพูดผิด ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณมาก
นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากค่
ค่ะคุณแก้วขอ
ค่ะ
ะ
บ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
อร่อยจริงค่ะ
อ้าว ไปเถอะ
ทดลองแล้วค่ะอร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะยืนยันได้
ไส้ปลานะดิฉันชอบไส้
อืมทราบแล้ว
สักคำสักคำสักคำ
ปลา
อ่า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 เราเราเราพักกัน
นะคะพักสักครู่ค่ะ
พักดีกว่าค่ะ
ทานกันเถอะไปดูเขารวยบ้าง
ช่วงหน้าค่ะ ลายไทยก็พารวยได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงแจ๋วพารวย